สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้กินหอยนา หอยนางรมค่ะ หอยนางรมสุราษฎร์ธานีคือเก่าค่ะ เครื่องเคียงเต็ม อันนี้เจียวเองนะจ๊ะ เอามาใส่กัน น้ำลายแตก คำแรก ใส่เข้าไปค่ะ บีบบักนาวหวด บักพริกจักหน่วย แค่นี้ล่ะ เดี๋ยวเด้อบาดนี้ <laughs> เอาคือเป็นตาอยากหัวแท้แค่ เอาใหม่ดู โอ้ย เหี่ยหมดแล้ว บ่ได้อันแกะมันออกเด้ บ่ได้แกะมันออก มันก็สิเป็นอะไรจั่งใดอยู่ เอาใส่ กินยากก็กินเนาะ เป็นเครื่องๆไงใดบุ สมกินยาก แซ่บ ขออนุญาตตูด ช่วงนี้ยอดกฐินบ่มีแล้วค่ะ ตูดกล้องพร้อม กระเทียมโทนดอง อันนี้เอาไปไว้ไกลๆดู มันเครื่อง น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรกินแซบเอง ให้มีเวลาก่อนขายแน่นอนค่ะ กระเทียมโทน แค่นี้พอ เอาละบัดเนี่ย ใส่เข้าไป บักพริกนี่ ใส่ กระเทียมโทนดู บักนาว ใส่ละ น้ำพริกเผา ยี่ห้อนี้แซ่บเด้ เสร็จ แกล้ม 800 หมดนี่ ก็สิว่า เอาบอกราคา แบบว่าที่บอกก็คือ อัน 21 ตัวนี่ 800 เนี่ย สำหรับท่านที่อยากทานเนาะค่ะ สิมีแบบอยากทานเลยนะ เทียมเจียว บังว่ะ ไปทางนี้ซะ ค่อยบ่เคือง ใส่เข้าไป ใส่ว่าใส่แค่นี้แซ่บแล้ว ใส่แค่นี้เลย แซ่บละ แซ่บปาก ภาคอื่นไม่รู้แต่รู้แต่ภาคอีสานเนี่ยนะ ที่หนูอยู่เนี่ยนะ ช่วงนี้นะ ยอดกฐินนะ สิมีก็มีแต่อัน เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ผักกระเฉด กระเฉดเด้ แต่มันก็ไม่ค่อยมี กฐินหาบ่ได้เลย เพราะว่าอะไร มันเริ่มแล้งแล้วค่ะ มันบ่มีฝน กฐินก็บ่เป็นยอด นอกจากว่าสิปลูกไว้ ปลูกไว้ขายอีหลีจั่งซี้นะ แล้วมันก็ หน้านี้มันก็ชอบเป็นไอ้ เขาเอิ้นหยัง เป็นเพลี้ย เป็นเพลี้ย หอมแดงเจียวเอง แซ่บ อันนี้ไซส์เล็ก จะบอกให้เลยว่า ถ้าซื้อจาก อันนี้ซื้อปลีกเด้อ ซื้อปลีกเด้อค่ะ บ่ได้ว่าซื้อปลีก ซื้อในร้านน่ะนะ คือซื้อปลีก ปกติ ก็จะสั่ง ก็จะเสียค่าส่งของอินเตอร์มาเรียบร้อย อิหยังค่ะ เฉลี่ยเท่ากัน ตกเท่ากันตัวละ 40 บาท แต่ตามที่จริงอันเนี้ยมันตัวละ 25 บาท ตัวละ 25 บาท ของสุราษฎร์ มันเป็นไซส์น้อย กินหลายจนฮู้ราคาพุ้นละไว้ เหี่ยดัง เครื่อง ตกจกเลยจ้ะ บ่เป็นหยัง กินเฮาเอง <laughs> ก็ว่ากันไปล่ะ ใส่พริกเผาหลายๆ แซ่บ เจียวไว้หลายๆ แล้วก็ใส่กระปุกไว้ ไว้กินเล่น แซ่บ ใส่บักนาวหลายๆ ซดโลดเป็นหยัง กระเทียมเจียวด้วย หอมแดงเจียว พวดเพียด โอ้ เผ็ดบ่เผ็ด แซ่บนะคะ จักอิหยังดอก จักอะไรดอก <laughs> กระดูกหล่อน กระดูกมันพลอย เสียงกระดูกแขนลั่น มันผิดท่านะ แซ่บ หอมเจียวต้องลาบเป็ด เข้ากันดีคัก ใบมะกรูดทอด ลาบเป็ด ใบบักมี่เด้อ ลองเบิ่งเด้อ โอ้ย แซ่บ ใบบักมี่ก็คือใบขนุนน่ะ ลองเอามาทอด เจ้าสิติดใจเลย เอาใบกลางๆ ไม่แก่ ไม่อ่อนมากเด้อ อู้ เจ้าสิติดใจ คือกินเล่นี่ล่ะ ขนมเล่น่ะ มันฝรั่งทอด แซ่บอยู่ดอกน้ำพริกเผาก็ได้ แต่สร้างกินยาก นี่แบบนี้นะ ถ้าสิแบบใส่ก่อนใส่ก่อนมันก็สิบ่งาม ก็จะไม่สวยก็เลยไม่ใส่ ใส่เอาดู ผักเพิกบ่กินเนาะ มื้อนี้กินแต่หอย หัวงาม กรอบ หอมน้ำผึ้งอะ ก็ไม่ได้หวานมากหรอกค่ะ พอดีแซ่บละ กินหลายมันเป็นหยังบ่แล้ว จักกะ กระเทียมโทนมันก็มีประโยชน์อยู่แล้ว ก็เลยว่า กินเยอะมันก็ไม่เป็นอะไรนะ ยังบ่ตายเด้ เห็นบ่ กินมาตั้งแต่กินคลิปมาพุ้น <laughs> มันก็มีประโยชน์อยู่แล้วเด้ 100ในใบลอตเตอรี่ อาจจะบ่ถืก 99 บาท ได้กิน ซื้อเลขใต้ดิน บ่ถืกถิ่ม ซื้อนี่ได้กิน <coughs> หั่นล่ะ ก็ว่ากันไป ตักซดโลดเป็นหยังแล้วนี่ อีกห้าตัวสิกินให้มันหมดแล้วค่ะ มันยาวแล้ว ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมหนูนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ วันนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ